ใครอยู่ย่านลาดกระบังแล้วไม่เคยไปร้านนี้ บอกได้เลยว่าพลาดมาก ทุกคนร้านที่เราจะพามาแนะนำในวันนี้ เป็นร้านโปรดในดวงใจมานานแสนนาน ใครที่เคยไปแล้วต้องตามไปซ้ำกันทุกคนด้วยความที่เขาเป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์เกาหลี กินได้ไม่อั้นและไม่จำกัดเวลาแบบนี้ก็จัดเต็มไปเลยสิคะ ร้านนี้มีทั้งหมูสามชั้นสันข้อหมูหนังหมูแบบหมักซอสและไม่หมักซอส ชอบแบบไหนก็จัดกันได้เลยกิมจิเขาก็มีนะ มีกิมจิสด กิมจิเปรี้ยว กิมจิมะละกอ ส่วนตัวชอบกิมจิมะละกอมาก ผักสำหรับห่อก็มีใบงา ผักกาดขาวและผักสลัด บอกตรงนี้เลยว่าปิ้งกันสนุกสนานเลยทีเดียว และเท่านี้ยังไม่พอ ยังมีของกินเล่นให้เลือกกันอีกเพียบ มีทั้งไก่ทอดเกาหลี คิมบับ จับเชต๊อก ซุปกิมจิ อาหารเกาหลีที่ว่าอร่อยร้านนี้มีให้หมดเลย เมนูเยอะมาก ให้พูดวันนี้คงไม่ทันแน่นอน เอาเป็นว่าต้องไปลองกันเองแล้วล่ะ ร้านนี้มีชื่อว่ากังนัมบาร์บีคิวบุฟเฟ่นะทุกคน ห้ามพลาดจริงๆเลยนะ แล้วจะหาว่าไม่บอก ส่วนใครไปลองแล้วก็ฝากคอมเมนต์รสชาติบอกกันหน่อยนะ